โอ๊ยโอ๊ยระวังนะ พอแล้วพอแล้ว เยอะแล้ว โอ้ย โอ้ระวังหัวด้วยนะ ระวังด้วย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับสาวปุณณดา อินไซปรัสค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปุณณดา อินไซปรัส Channel ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะบ่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกล จะอยู่ต่างประเทศบ่ว่าจะอยู่ที่ใดจ้ะเขามาพบมาพ้อกันเด้อค่ะ มื้อนี้ ก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังตามปกติน่ะเนาะมื้อนี้ก็มานั่งอยู่สวนหลังบ้านจ้ะมานั่งอยู่สวนผักกระเจียว ค่ะ ที่เห็นดอกๆและข้างหลังเนี่ยค่ะป่าดอกกระเจียวจ้ะ คุณแม่เพิ่นเอามาปลูกไว้แม่เพิ่นเอามาปลูกไว้เพิ่นว่าสิได้บ่ต้องไปหากินไกล อยากกินยามใดก็ ย่างมาหลังบ้าน พอได้ถึงฤดูมันหนามันก็ออก มื้อนี้ก็ พาลูกสาวไปสมัครเรียนจ้ะลูกสาวไปเห็นที่เรียนลูกสาวก็ถูกใจลูกสาวก็มักชอบ ค่ะแม่ก็ดีใจเนาะเห็นว่าลูกอยากเรียน คุณแม่ก็ชอบ โรงเรียนนี่ก็ดี จ้ะก็อยู่ห่างจากบ้านแค่13โลเนาะ ว่า โรงเรียนที่อยากได้มาเรียลัยแต่ว่ามันสิต้องเข้าไป ในตัวอำเภอจ้ะ เข้าไปในตัวอำเภออีก40กิโลจ้ะ ก็เลยว่ามันไกลเกิน สงสารลูกลูกจะต้องตื่นแต่เช้า จะต้องได้ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะ นั่งรถเข้าไปในโตเมืองจ้ะในโตอำเภอมันไกลเกิน ก็เลยเลือกเอาที่โรงเรียน ชื่อโรงเรียนสายมิตร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนเอกชน ที่ดีระดับหนึ่งในละแวกนี้เนาะ ที่อยู่ไกลในหมู่บ้านนี้ ก็ห่างจากหมู่บ้านนี่13กิโลบ่ถึง10 12โลบ่10หรือ12โลนี่ล่ะจ้ะที่ห่างจากบ้านนี้ไปโรงเรียนประมาณนี้แหละ ก็บ่ถือว่าบ่ไกลปานใดก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ดีพาลูกไปเบิ่ง บริเวณของโรงเรียนสถานที่ห้องเรียน สนามเด็กเล่นแคนทีนห้องอาหาร ก็ถือว่าดีเพราะว่า ลูก หลานๆเนาะเพราะลูกของพวกน้องๆพวกหลานๆเขาก็เรียนอยู่โรงเรียนนี้กันก็ ดี ลูกหลานก็พากันอ่านหนังสือผสมหนังสือเขียนหนังสือได้ตั้งแต่อนุบาล2เนาะก็อ่านผสมชื่อเขียนได้เรียบร้อย ก็เลยว่า ก็ถือว่าโรงเรียนนี่เขาพัฒนาดี คุณครูก็ตั้งเอาอกเอาใจใส่เด็กน้อยนักเรียนเด็กน้อยได้หนังสือนี่แหละ สอบตรงนี้แหละเนาะ อ่านหนังสือได้เขียนหนังสือออก จ้ะก็เลยให้ลูกเรียนอยู่หม่องนี้ หลังจาก ก็ตกลงก็จ่ายค่าทงค่าเทอมเรียบร้อย ซื้ออุปกรณ์การเรียนเรียบร้อยเสื้อผ้าชุดนักเรียนเสร็จ ก็เหลือแต่รองเท้า ก็เลยพาลูกไปเบิ่งรองเท้าต่อ ไปเบิ่งบิ๊กซี ที่นี่ในห้างน่ะ เขาเพิ่งแต่จัดรายการเนาะ Back to School เพิ่งเริ่มมาลงจัดรายการ ที่นี่เขายังจัดบ่เสร็จก็เลยบ่ได้ซื้อจ้ะก็เลยต้องได้พาคงสิได้ไปพุ้นละอีกจัก 2-3 มื้อจั่งสิค่อย พาออกไปหาซื้อ ไปนี่ก็ ไปบิ๊กซีก็ได้ ได้ถุงเท้า ได้ถุงเท้าของกิน กับของกับข้าวคือเก่าแล้วก็พาลูกไปเล่น พาลูกไปเล่นลูกก็ม่วน เพิ่นสนุกมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ ที่เล่นของเล่นน่ะจ้ะสวนสนุกเขาเปิด แล้วที่นี่ ปกตินี่เพิ่นจะได้เล่นแต่ของเล่นแบบของเด็กน้อยเนาะพอเพิ่นยังโตน้อยยังโตบ่สูงที่จะเข้าไปเล่นรอบในบ่ได้เล่นบ้านบอลเล่นอิหยังจั่งซี้ยังบ่ได้เพราะเพิ่นตัวเตี้ยพอมาไปงวดนี้ เพิ่นสูงเพิ่นดีใจ เพิ่นสูงขึ้นแล้วทีนี้เพิ่นเข้าเล่นบ้านบอลได้เพิ่นก็ม่วนเพิ่นก็ดีใจ แม่ก็ดีใจแม่เห็นลูกม่วนมีความสุขเนาะ คุณแม่ก็ดีใจเห็นลูกมักโรงเรียนอยากไปเรียน คุณแม่แต่ว่าคุณแม่ก็ยังห่วงอยู่ก็ตื่นเต้นกับลูก ลูกก็ตื่นเต้นลูกก็ดีใจแม่ก็ตื่นเต้น ค่ะเดี๋ยว ได้เวลาที่ต้องไปเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะนี่มันก็แลงแล้ว5 โมงสิ6 โมงแล้วเนาะเดี๋ยวไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปฝากติดตามเพจปุณณดา อินไซปรัสนำเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ